ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ คุณครูศรีวัฒนาสะศรีสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เป็นบุตรของนายสมพร นางลำยองสุขพล สมรสกับร้อยตำรวจโทสมโชค สะศรีสุวรรณ มีบุตรด้วยกันสองคน คือนางสาวพัชรพิษ สะศรีสุวรรณ และนายกวินพัฒน์ สะศรีสุวรรณ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวัดควนมณี อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้านเขาแก้ว อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนสะอาดพเดิมวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิทยาลัยเทคนิคชุมพร อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพ เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดนนทบุรี และประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดนนทบุรี ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูสองระดับสอง เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โรงเรียนบ้านเชี่ยวเหลียง อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนบ้านทรายขาว อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนชุมชนประชานิคม อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนประชานิคม รวมอายุราชการทั้งหมด สามสิบแปด ปี สาม เดือน สิบเจ็ด วัน คุณครูวิพัฒน์พรสำราญอิน เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เป็นบุตรของนายวาด นางพิน เมื่อยสุข คู่สมรส นายธานีสำราญอิน มีบุตรสองคน คือนางสาวณัฐประพัฒน์สำราญอิน และนางสาวณัชชานันท์สำราญอิน ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนวัดธัญญาราม เขาสวนทุเรียน ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนบุญสมบัติวิทยา และโรงเรียนนาศักวิทยา ระดับปกส วิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี ระดับอนุปริญญา พม พิเศษมัธยม ศึกษาด้วยตนเอง และระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสงขลา ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตำแหน่งครูหนึ่ง ระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านเลียบ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา วันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งครูสอง ระดับสอง โรงเรียนวัดนาศัก อำเภอสวี จังหวัดชุมพร วันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตำแหน่งอาจารย์สอง ระดับสาม โรงเรียนบ้านห้วยรากไม้ และวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์สอง ระดับเจ็ด โรงเรียนชุมชนประชานิคม ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนประชานิคม รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี ห้า เดือน ยี่สิบหก วัน ดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนชุมชนประชานิคม เป็นเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ปี เก้า เดือน สิบห้า วัน